ตัวหลังลงมาก่อนเข้าใจไหมลูกคำนวณตัวข้างหน้าเนี่ย เราจะคำนวณตามมาเข้าใจไหม
แล้วอันนี้เรา
คำตอบก็คือสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเพราะว่าอันนี้อ่ะมันบวกเท่ากัน มันบวกหนึ่งหนึ่งเจ็ดบวกหนึ่งสี่เท่ากับสามสิบเอ็ด
ไอ้เลขหนึ่งคือเรามาทดไงลูก
ทดทดก็คืออะไรอะ
ทดก็คือว่า มันสมมติคำนวณแล้วเลขท้ายมันอ่ะ
เลขท้าย
เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดใช่ไหม
เลข เลขท้ายมัน
Potter เอาหนึ่งลงมาแล้ว
อันนี้มันไม่ใช่แบบ
ค้างไว้สิบ
มันไม่ใช่แบบเราเราเอาปกติจริง ๆ แล้วเราต้องเอาเลขหน้ามาก่อน ไม่ใช่เลขหลัง
แต่ว่ามันเกินนะลูกคำนวณจากเลขข้างหลังก่อน
ใช่เพราะว่า เพราะว่าอันถ้าเราคำนวณจากเลขข้างหน้ามันจะผิด เพราะว่าถ้าเราคำนวณจากเลขข้างหน้ามันจะเหมือนกับอันนี้ ถ้าเพราะว่าเขาไม่อยากให้มันเหมือนกับอันนี้ใช่ไหม
Potter เริ่มต้นจากคำนวณจากเลขหลังทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะบวกกันแล้วเริ่มจากเลขหลัง อย่าเริ่มจากเลขหน้า เข้าใจไหม
เออเมื่อวานจอยไม่ได้บอกแบบนี้ไง
อ่ะ อันเนี้ยเก้าบวกสิบเก้า
เก้าบวกสิบเก้าเท่ากับ เท่ากับเก้าบวกสิบเก้าเหรอยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ผิด
ยี่สิบแปด
ถูกต้อง
เพราะเพราะเมื่อเมื่อกี้ Potter พูดว่ายี่สิบแปด
อ่ะยี่แปดถูกต้อง อันนี้เลขตัวเดียว Potter ได้อยู่แล้วใช่ไหม เก่งกว่าแม่ Potter เลขตัวเดียวเนี่ยแข่งกับแม่ไหมคำตอบข้อต่อไปนะเจ็ดบวกสามสิบเจ็ดอ่ะใครตอบก่อนแม่กับ
เจ็ดบวก
Potter
เจ็ดบวกสามสิบเจ็ดเหรอ
อ่ะแม่
สี่สี่
ยังไม่ได้นะ
อ่ะเอาไม่นับอ่ะเขียนคำตอบต่อไปนะ ดูซี Potter กับแม่ใครตอบเร็วกัน Potter พร้อมไหม
ไม่ต้องให้แข่งพี่วีสอนเด็กเถอะ
Potter พร้อมไหมอันนี้ Potter คิดเป็นอยู่แล้ว
ใช่
เอาเลขอย่างแบบเยอะๆอะพี่วีแล้วให้
เอานะ
สามสิบเก้าเห
สาม
จะถ่ายดูทด
รอนี่สามสิบ
อ่ะ
หน่อย
เก้า
สามสิบเก้าบวกเก้า
สามสิบเก้าแล้วก็ สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่สิบเจ็ดอ่ะ
ไม่ใช่ เอาคิดใหม่ อย่ารีบลูก อ่ะ แม่ตอบแม่คิดด้วย
ไม่ไม่สาม
อืม
ดูที่ใครตอบก่อน
สาม
สามเก้า
สามสามสิบเก้าแล้วก็
บวกเก้า
สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
ไม่ใช่
สี่แปดให้ได้บอกก่อน
พี่วีคือพี่วียาวเหมือนคนแก่เลยนี่ไปตัดมานะยาวเหมือนคนจีนแก่อะ
เย้ เราไม่ไม่แพ้ว่าไม่ได้หนึ่งหนึ่งเหมือนกัน
พี่วีก็อยากถ่ายที่ว่าทศอ่ะ
ไม่ ตรงนี้ตรงนี้คือ
สามสิบห้า
ตรงนี้คือคะแนนหนึ่งทับ หนึ่งนี่พี
อ่าสามห้าบวกเจ็ดใครตอบชนะ
เอ้ย เอาใหม่
บอกว่าอยากรู้เลขทดนี่ก็ให้เลขตัวเดียวอยู่นั่นแหละ
เขียน
ก็ทำให้เสร็จก่อนสิทีละช่องสิแม่
เมมมันจะเต็มก่อนแล้วเนี่ย
แม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ไหมล่ะแม่
ไม่
หนึ่งทับ
นี่เอามือมาดู
หนึ่งไปแล้ว
ไม่มีคิ้วดกเหมือนคนจีนแก่เลย
E J
คิ้วไม่มีอ่ะ มันเป็นผมเลยอ่ะ
P J อันนี้คือของแม่ อันนี้ของคือของ Potter Potter ได้หนึ่งเหมือนกัน
อ่ะคำถามต่อไปนะ Potter เตรียมตัวนะ
อืม
เจ็ดบวกสามสิบห้าเท่ากับ
เจ็ดบวกสามสิบห้าเหรอสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบสี่เอ็ด
ผิด
สี่สิบอ๋อสามสิบห้าเหรอสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สอง
ถูกต้อง ไม่ต้องรีบลูกเอาให้ชัวร์
สี่
ยังไงก็ชนะแม่อยู่แล้วแม่คิดไม่ออก
แม่อะแม่ต้องนับด้วยด
โอเคิแต่แม่อยากเห็นเลขทดเนี่ย
ไอ้ อ่ะ
แม่จะถ่ายเพื่อเลขทดเนี่ยสี่นาทีแล้วยังไม่ได้ทดเนี่ย
ทำยังไงอะไรลองคิดสิ เลขทดอันนี้มันยากนะ เอาไงท้องเลย
หนึ่งบวก